ติดดินติดดิน
ค่ะ
อืม
เรื่อยๆเมื่อยก็หยุดแล้วก็ไม่ค่อยคิดอะไรมากมายนะอย่างนี้โอเคอย่างนี้ได้ได้อยู่
ค่ะ ไม่คิดพี่จีนคะอ่าพี่จีนนั่งตาเยิ้มแล้วเอาแล้วเอาแล้วพี่ตุ้ย
นะฮะ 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 ซึ่งซึ่งก็ค่อนข้างจะจะผมว่าน่าจะคุยกันได้ยาวๆหน่อยอย่างเงี้ย
อ่
อืม
นะ
สบายสบาย
า
สบายสบาย
ด้วยเนาะ
โอเค
นะฮะ
อัน
เลย
เรื่อยๆอืม
นี้นี้เป็น choice แรกนะ มาดู choice ที่สองอาจจะเปลี่ยนใจ
ค่ะ
สาวพังร็อก
น่า
ฟังเพลงร็อกตลอดเวลาแต่งตัวแต่งหน้าทำผมผ้าแพงเลยแบบเนี้ย
อื ม <laughs> ไม่ต้องบอกแล้วว่าใคร
อ่า
เออ เนี่ยแหละ
<laughs> ในโลกล่าคุณมีหล่อนคนเดียวแล้วแหละ
ใช่ค่ะ
นะฮะ
<laughs> ทาตาดำอายไลเนอร์ซื้อเดือนละสามกระปุกอะไรเงี้ย
เออ
อันนี้เหรอฮะอันนี้น่าจะแรงไป
เออ
<laughs> คนเรามันจะมีความ dark ความความ hardcore อยู่ในตัวได้ไม่มากนักเท่าไหร่หรอก ตัวผมเองผมผม
อืม
hardcore ผมผมดู dark dark จริงแต่มันก็ไม่สุดขนาดนั้นนะไม่ต้องถึงขนาดต้องมาแหวกกันตลอดเวลาเพราะว่าบวกกับตัวเราเองเนี่ยเราก็จะมี
อืม อะไรเนอะ
งานด้านต่างๆที่มันค้ำคอเราอยู่เราไม่สามารถเป็นตัวเองได้ตลอดเวลาอะไรเงี้ย
อืม แต่ถ้าเป็นไปได้พี่ตุ้ยก็อยากจะทาอายไลเนอร์เดือนละสามกระปุกเหมือนกัน
ก็อยากอยู่เหมือนกันจะบ้าแหละนะฮะซึ่งก็อย่างกับพระแพงนี่ไม่ไหวเป็นน้องดีกว่าเป็นน้องดีกว่า
เดี๋ยวแว่นหลุด
อ่าเป็น
ค่ะ
เออ
น้องดีกว่า
อืม
ครับ
อาจจะแบบคุยเรื่องผลงานเพลงกันแล้วกันนะ
อ่
เออ
อ่ามาดูแบบที่สามค่ะ
า สาวปากไว
อืม
อืม
สาวปากไวจิกกัดเปิดเผยทุกอย่าง
ปองไหม สาวปากไว อ้าวเหมือนพี่ปองอยู่เอ้ย
<laughs> คู่หลีแกเนี่ยคู่หลีแกใช่ไหมเนี่ย
ใช่ นั่นก็คือ Cat เอ เอฟสี่
อ๋อ
คือแบบยกตัวอย่างพอพูดเรื่องนี้แล้วแบบ
เออ
ค่ะ
นึกถึง เอ อ๋อ Cat เลย
อันนี้ขอบอกว่าชอบเลยนะ
แบบอิน
เดี๋ยวนะ
เหรอชอบเหรอ
แคทนี่ชอบเพราะว่าหนึ่งเลยคือเวลาห่างจากตัวเราเนี่ย รับรองเขาเอาตัวรอดได้แน่นอน
ยังไงพี่
อืม
ปากจัดปากไว
พี่พี่ว่าเขาจะรอดเหรอ หนูว่าเขาจะถูกซัดก่อนเข้าบ้านนะ เอ
<laughs> ใครก็ทำอะไรเขาไม่ได้เพราะเขาปากไวแล้วเขาก็
อ
อืม
ชิ่งเลยพอเขาปึ๊บแล้วเขาชิ่งเลยเพราะ
อ๋อตัวเล็กๆหายไปง่ายๆเออ
พี่เคยสัมผัสแล้ว <laughs> คือพอมันด่าเสร็จแล้วมันหนีเลย
นี่คือตกลงรักหรือว่า
ชอบไหมชอบไหมแบบเนี้ยชอบ
ชอบชอบอย่างนี้ชอบอย่างนี้โอเคอย่างนี้โอเคอย่าง
ชอบชอบ
อ๋อ
นี้โอเค
โอเคผ่านไปแล้วสามคนยังไม่หมดเรามีให้เลือก
อืมอืมอืม อ่ะ
อ่า
ตอนนี้เข้ารอบมาแล้วนะสองคน
ถึงเจ็ด อ่า
อืมอืม
จีนกับแคท
แคท
อืม
แบบที่สี่สาวห้าวเท่ๆแนวเตะต่อยดูแลตัวเองอันนี้ก็ดูแลตัวเองได้
อืม อ่า
ที่สำคัญบางทีอาจจะเท่มากถึงขั้นมีผู้หญิงมาชอบ
อ่า เออ
เออ
เออ เป็นแบบ
กับ พี่พาด เอ เอฟสอง
แบนรัดเลยอะไรอย่างเงี้ยพี่พาดเออ
นี่มันนี่มันสาวหล่อนี่หว่าเนี่ยนะฮะ
พี่พาดเอฟสองแบบเนี้ยค่ะ
อ่าด้วยคุณวุฒิและอายุ
อืม ใจลายมากพี่
ขอเป็นพี่สาวดีกว่านะฮะซึ่งก็ทุกอย่างนับถือกันเพราะว่าเคยทำงานร่วมกันบ่อยช่วงช่วงผมออกจากบ้าน
อืม
เอ เอฟ ใหม่ๆผมก็จะแบบเจอพี่พาดบ่อยแล้วพี่พาดก็
ค่ะ
ทำตัวแบบเขาเรียกอะไรให้เรารู้สึกว่าเราเป็นน้องชายจริงๆอะไรเงี้ยื
อ
อืม
แล้วเราก็เลยจะงงๆว่าเขาเป็นพี่ชายหรือว่าเป็นพี่สาวกันแน่
ม
ซึ่งซึ่งซึ่งก็
ได้สองในหนึ่ง
ซึ่งก็ happy กับความกับความเป็นพี่ดีกว่า
อ
เออแ
นะ
ื
ต่พี่อะไรก็
ม
เอาว่ากันไปก็ไปคิดเอาเองแล้วกัน
เอา แล้วแต่วัน
<laughs>
อ่ะ
แล้วแต่วันจ้ะ
อ่ะแสดงว่าก็ยังมีสองคนอยู่ มาดูคนที่ห้าดีกว่า
ค่ะ
เป็น
อืม
เป็นสาว
สาวที่ชอบเจาะ สักเจาะหูอาจจะไม่ได้เจาะอะไรเลอะเทอะแต่แบบเจาะหูเยอะๆ
อ่า ใช
อืม
ใส่อ
่
c เซสซอรี่เยอะๆหนักๆ
เออ
อืม
เล็กๆ เพชรเพชร
เนี่ย
อ่า
พลอยพลอย
นะ
วาววาวสักที่สำคัญคือมีรอยสัก
อ่า
อย่างซานี้
อืม
เอ เอฟ หก
อ่า
อืม
ชอบไหมคะแบบนี้
อ่าอย่างนี้ก็ชอบอย่างนี้ชอบนะฮะแต่คำว่าเจาะหงเจาะหูอะไรเยอะเนี่ยไม่เป็นไรเจาะสะดือเจาะลิ้นเจาะอะไรเงี้ยโอเคนะฮะ
อืม เจาะลิ้นโอเคด้วย
เจาะลิ้นเออมันเยอะเยอะไปว่ะเจาะเจาะลิ้นเจาะลิ้นกับคิ้วเนี่ยขอแล้วกัน
นั่นแหละดิ เออ
โอเค
ถ้าจะเจาะเนี่ยเจาะแค่หูกับสะดือเนี่ยโอเค
โห
อ่าโอเค
คือตามตามลายพี่ตุ้ยเลยมีรอยสักเท่าพี่ตุ้ยเลยสองข้างโอ้โห
ใช่แต่อย่างกระสักเนี่ยสักเนี่ยก็ขอแบบงามๆพองามพอเพราะว่าเคยเจอผู้หญิงแบบ
อืม
hardcore แรงๆเนี่ยแบบตึ้ม
ถอดเสื้อมาข้างหลังนี่เป็นปีกนกแล้วก็
เออใช่
ใช่ถ้าสักเยอะๆเนี่ยมันก็ไม่ดีเพราะว่าเป็นผู้หญิง
มี อืม
ผิวขาวๆสวยๆเงี้ยเนี่ย
อืม
เนียนๆอย่างเงี้ยถ้ามาสักเยอะๆอ่ะมันก็ไม่
ค่ะ
อืม
มันก็ไม่เหมาะก็ไม่ควรก็พองามพอได้อย่างซานี้โอเคเพราะ
อ่า
โอเค
เพราะว่าซานี้ยังมีความเป็นผู้หญิงอยู่ในความในความห้าวของเขา
อ๋อ
เออเขายัง
อืม
งั้นก็อาซานิพานนะคะพี่ซา
มีมุมสวยๆ อ่
อะไรอย่าง
นิสาม
า
งี้
เป็นสามคนแล้วตอนนี้
สามคนแล้ว
ครับผม
ต่อมาคนที่หกสาวซิ่งว้าวรักความเร็วเป็นชีวิตจิตใจใจร้อนค่ะบางทีนี่อาจจะโดนจับโดนจับตำรวจจับแต่ด่าตำรวจก่อนอะไรอย่างนี้
อืม โอ้ย อ่า
เออ
อย่างน้องแอน เอฟ หก เรื่องกิตติศัพท์ขับรถของน้องแอนเนี่ย
โอ้โห
เร็วมาก
สุดยอด
น้องแอนบ้านอยู่นู่นเกือบจะสุดเขตประเทศไทย
เออ
น้องแอนมาทำงานเร็วกว่าเรา
เออ
ใช่
เออ
แล้วเขาบอกว่าที่ที่ถนนโล่งๆขับได้ชิลๆสบายๆแอนสามารถขับให้ดูหวาดกลัวได้
อืม
นะคะสาวแบบนี้โอเคไหม
<laughs> ชอบไหมเออ
ก็โอเคนะเพราะว่าเราก็ชอบขับรถเร็ว
อ่าสาว
นะฮะ
อ๋อ
ซิ่ง
น่าชวนไปขับรถเล่นกันนะฮะหรือไม่ก็พาไปขับรถแข่งกันเลยดีกว่า
เออ จะไม่มีใครห้ามใคร
เออดีกว่า
เออ
เร็วได้อีกเอาอีก
เอาเลยน้องไปเลยน้องแอนไปจัดกันไปจัด
เออเออ
เอาเป็นว่าเราก็ต้องขอสวัสดีพี่ไว้ก่อนเดี๋ยว
เต็ม ฮะ
เออ
ไม่ได้คุยกัน
<laughs> ยังไม่ตาย
ไปด้วยกันสองคนอ๋อ
เออนะฮะ
เออ อ่ะ
เอาล่ะ